เรียน ผอ.กศน.อำเภอวังเหนือ และบุคลากรกศน.อำเภอวังเหนือทุกท่าน ต่อไปนี้เป็นรายงานผลการปฏิบัติงานของนางบุศยมาส อิ่นแก้ว ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ผู้เข้ารับการประเมินคือนางบุศยมาส อิ่นแก้ว ตำแหน่งครูกศน.ตำบล วุฒิการศึกษา ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ เริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งครูกศน.ตำบล ในปี 2552 ถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 13 ปี ต่อไปนี้เป็นรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลวังเหนือได้มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานของกศน.ตำบลจากระบบ DMIS ครบทุกข้อ ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลวังเหนือมีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด และมีการประเมินสรุปผลรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ DMIS ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลวังเหนือจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ดังนี้ 1. โครงการอบรมให้ความรู้ครอบครัวพอเพียงตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ณ บ้านแม่เหียว หมู่ที่ 7 ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด 20 คน มีนางสาวกัญญาติดชัย เป็นวิทยากรให้ความรู้ ในเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือน การให้ความรู้เรื่องการใช้ชีวิตแบบพอเพียง และการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวก และต่อไปเป็นโครงการที่ 2 คือโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ กศน.ตำบลวังเหนือได้จัดกิจกรรมทั้งหมด 2 หลักสูตรด้วยกันก็คือ หลักสูตรช่างปูน และหลักสูตรช่างเชื่อมเบื้องต้นจำนวน 40 ชั่วโมง จัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 5-12 สิงหาคม 2565 โดยมีนายวิชาญ ลาภใหญ่ และนายจิรวัฒน์ รูปสูง เป็นวิทยากรให้ความรู้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 2 หลักสูตรจำนวน 26 คน และต่อไปโครงการที่ 4 คือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาสุขภาพกาย จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ให้กับผู้สูงอายุในโรงเรียนป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยจำนวน 30 ท่าน ต่อไปเป็นโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร จัดกิจกรรมในวันที่ 6-7 สิงหาคม และ 13-14 สิงหาคม จำนวน 20 ชั่วโมงด้วยกัน โดยมีวิทยากรคือนายปฏิจักษ์ประขัน เป็นวิทยากรให้ความรู้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 15 คน จัดกิจกรรมณห้องประชุมกศน.อำเภอวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง และกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมโครงการอบรมประชาชน เสริมสร้างและพัฒนาการค้าออนไลน์ เชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 15-16 มิถุนายน 2565 มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 15 คน จัดกิจกรรมณ กศน.ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ การศึกษาเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาสุขภาพกาย ร้อยละของผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลวังเหนือได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล ด้วยบริการ Wi-Fi ฟรี และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณ กศน.ตำบล และศึกษาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชนก็มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการเรียนรู้มอบหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวังเหนือ ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ได้แก่ประชาชน การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปี 2565 ต่อไปตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลวังเหนือมีการร่วมวางแผนจัดทำโครงการ ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลวังเหนือ ได้มีภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา รวมด้วยกัน 14 รายการด้วยกัน ต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลวังเหนือมีการกำหนดแผนการดำเนินงานนำเสนอการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย นี่คือการจัดกิจกรรมทั้งหมดตามตัวชี้วัดทั้ง 9 ตัวของกศน.ตำบลวังเหนือ ตำบลวังเหนือขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ